มื้อนี้สิพามาเลาะชมสวนกล้วยหอมทอง ของลูกสาวเพิ่นปลูกไว้ไร่หนึ่งนี่ละ
หืม
กำลังงาม ได้ประมาณ 8-9 เดือนนี่ละ
ให้ลูก
กำลังงามจักหน่อยก็เป็นหน่วย
ให้ลูกไงเหรอ
นั่นน่ะ หน่อนิดหน่อยมันก็ตัดออกเบิด จงไว้นิดหน่อย พอมัน
พี่ไปหดไปปั้นน้ำนะพี่
เป็นหวีเป็นเขี้ยแล้วเราก็จะมาเอาลูกมันนี่ไปขยายพันธุ์ ไปปลูกใหม่ ยังมีโครงการสิปลูกต่อไปอีกอยู่ลูกสาวก็ได้ กำลังงาม เขาขายหน่อหนึ่งเนี่ย25 บาท หน่อละ25 บาทหน่อกล้วยหอมทอง แต่ว่าแพงเดี๋ยวละหวีละ40 50 บาทพุ่นนะ
หืม
ของแท้มันต้องแพงเนาะ
ให้ลูก
สวนกล้วยหอมทอง
ให้ลูกไงเหรอ
โอ้ยจ้างก็เจ้าเสียหญ้าบ่ได้แปลนเอิดเติดอยู่
พี่ไปหดไปปั้นน้ำนะพี่
เมื่อน่ะ บ่มีหญ้าจักเส้น จ้างเจ้าเสียหญ้าแปลนเอิดเติดอยู่เบิ่งอัน
ให้ลูกไงเหรอ
หน่อน้อยๆมันก็บ่หลายดอก เพราะว่าเขาตัดทิ่มเบิดเนาะ จงไว้ต้นเดียวตัดออก
พี่ไปหดไปปั้นน้ำนะพี่
เพราะมันเป็น หวีเป็นเพราะมันตกเครือเป็นหวีเป็นอันนั้นเขาจังสิจงไว้ถ้าเอาหน่อมัน ไปปลูกโอ้ยผู้เบาผู้บรรยายก็เว้าบ่เป็นบรรยายบ่เป็น กำลังหดน้ำมันต้องหดน้ำตลอดเด้ สองมือหดทีหนึ่งสองมือหดทีหนึ่ง รองพื้นด้วย ปุ๋ยขี้ไก่บ่เอามารองพื้นไถกบ จังมาปลูก นี่ ปลูกบักเขือบักพริกบักหยังนี่ตาสิงาม นี่ลูกสาวปลูกบักเขือไว้
เฮ้ยบักเขือคือสมันลายแท้เนาะขี้คร้านเก็บแท้เนาะนี่เนาะนี่เนาะ
นี่กำลังเป็นหน่วยกรอบ
บักเขียบักเขียบักเขีย
ขนาดหน่วยมัน กำลังเป็นหน่วยถ้ามีเวลามาปลูกบักพริกใส่นี่โอ้ยเก็บขายบ่หวาดบ่ไหว
หืม
เพราะมันงามนะมันมีปุ๋ยอยู่รองพื้น
ให้ลูก
ให้ผู้ภาคกับภาคบ่เป็นบรรยายบ่เป็น หน่อมันน่ะจงไว้ต้นละหน่อ ต้นละหน่อสองหน่อเขาก็ฟันทิ้งเบิด
หืม ให้ลูก ให้ลูกไงเหรอ
ต้นละหน่อสองหน่อ กำลังงามเดี๋ยวก็ได้กิน
พี่ไปหดไปปั้นน้ำนะพี่
เดี๋ยวก็ได้กินแล้วบ่เกินหน้าฝนนี่ดอก โอ้ยชั่วสิเป็นดอกชั่วสิเป็นหน่วยชั่วสิ แก่ชั่วสิโบมโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ